ครับผมสวัสดีครับก็ นี่ก็จะเป็น EP ที่1นะครับผมคือลงมือทำเองนะครับก็วันนี้จะมาทำคลิปที่1นะครับผมของการรีวิวเลี้ยงไก่ไข่10ตัวนะครับผมก็คือไก่ไข่เนี่ยจริงๆซื้อมาแล้วเนี่ย เดือนครึ่งถึง2เดือนแล้วนะครับผมแต่ว่าเริ่มนับ1ตั้งแต่ วันที่1เดือนพฤศจิกายนนะครับผมเป็นวันแรกนะครับเพราะว่าคือก่อนหน้านั้นเขาออกไข่ไปเป็น100ใบแล้วนะครับผมรวมๆ200ใบนะครับก็ผมจะมาเริ่มนับ1ก็คือ1พฤศจิกายนนะครับผมเมื่อวันที่1พฤศจิกายนเมื่อวานนี้นะครับผมไก่ไข่ของเราจำนวน10ตัวนะครับเป็นไก่สาวนะครับออกไข่ให้เรา8ใบนะครับ8ใบก็คือแต่เมื่อวานนี้อากาศเย็นนะครับไก่เลยออกไข่แค่8ใบนะครับ วันนี้วันที่2พฤศจิกายนนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าไก่ไข่ออกไข่ทั้งหมดกี่ใบนะครับก็รายละเอียดตรงนี้ก็คือไก่ไข่ซื้อมาตัวละ220บาทจำนวน10ตัวนะครับผมแล้วก็ส่วนอาหารมื้อเช้าและ มื้อเย็นก็จะให้เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็คือจะมีในส่วนของ อาหารสำเร็จรูปนะครับผม1ส่วนแล้วก็เป็นพวกผักธัญพืชทุกหลายอย่างนะครับผมแล้วก็เอามาคลุกเคล้าหั่นซอยผสมให้เข้ากันครับก็น้องกินประมาณวันละ เกือบๆประมาณนี้นะครับผมก็กินกันหมดเกลี้ยงเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูไข่ข้างในกันนะครับว่าวันนี้ น้องไก่นะครับออกไข่ให้เรากี่ใบนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ออกให้เรา8ใบนะครับ นะครับผมตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในกรงไก่แล้วนะครับผมดูไข่ก่อนนะครับว่าตอนนี้มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9ใบนะครับผม9ใบ ก็หลังจากเมื่อวานนี้น้องไก่วันที่1พฤศจิกาออกไข่ให้8ใบนะครับผม <laughs> วันนี้วันที่2พฤศจิกานะครับผมออกไข่ให้9ใบนี่ครับสงสัยจะหิวจัด กุ๊ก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 หิวเหรอหิวเหรอเอามา กุ๊ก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  อ้าวนี่ อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย เอ้า นี่นะครับผมก็อาหารไก่เช้ากับเย็นก็จะให้เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไข่ไก่ออกไปด้วย เดี๋ยวล็อกประตูก่อน นี่ครับผมไก่ก็ค่อนข้างที่จะสุขภาพแข็งแรงนะครับฟิว เดี๋ยวเรามานับไข่ไก่กัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 ใบนะครับผมไข่อันนี้ เพื่อนๆคนไหนเห็นช่วยบอกทีนะครับว่าไซส์อะไรนะครับผม กุ๊กลงมากินอาหารแล้ว นี่กินอาหาร แม่ นี่นะครับผมก็ลองกินอาหารกันขมักเขม้น ก็เดี๋ยวผมเอาไข่ออกไปก่อนนะครับผมก็เป็น เขาเรียกอะไรงานอดิเรกหลังจากเลิกงานก่อสร้างมาแล้วผมก็คือกลับมานะครับ แล้วก็ได้ไข่วันละ วันนี้9ใบเมื่อวานนี้วันที่1พฤศจิกา8ใบนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้น้องไก่จะให้ไข่เราทั้งหมดกี่ใบ อันนี้นะครับก็จะเป็นแผงไข่ที่เราเก็บไข่ไก่ออกมาจากในเล้าเมื่อวานนะครับผมแล้วก็เอาไข่มาเรียงไว้ในแผงนี่นะครับ ก็เราจะเรียงของใหม่เข้าไปเติมนะครับนี่ครับของเดิมเมื่อวานนี้มีอยู่ทั้งหมด8ใบนะครับวันนี้ได้9ใบนะครับก็เดี๋ยวเราจะเติมเข้าไปเลย ในน้ำมีปลา ในเล้ามีไข่นะครับผมก็ผมเลี้ยงทั้งไก่เลี้ยงทั้งปลานะครับ ก็ขอย้ำนะครับว่าผมเป็นมือใหม่นะครับก็คือศึกษาทดลองนะครับหัดเลี้ยงหัดอะไรไปเรื่อยนะครับ เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวพามานอกเรื่องสักนิดนึงก็คือที่ผมบอก ในเล้าเลี้ยงไก่นะครับผมในบ่อเลี้ยงปลานะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีปลาอะไรกันบ้างนะครับ นี่นะครับผมปลาช่อนเอ้ยไม่ใช่ปลาช่อนครับปลาดุกปลาทับทิมนะครับผมตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนนี้บ่อนี้นะครับเพิ่งซื้อปลาดุกมา ได้ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมไป หาข้อมูลแล้วเดี๋ยวลงคลิปให้นะครับผมก็ซื้อมา 1,000 ตัวซื้อมาตัวละ2 บาทตัวประมาณนิ้วก้อยนะครับตอนที่ซื้อมาตอนนี้ก็ นี่นะครับ นี่นะครับผมตัวใหญ่แล้วครับแล้วก็จะมีอยู่ในนู้นอีก160ตัวนะครับตัวนั้นตัวใหญ่นะครับตัวเท่ากับถ่านไฟฉายกามาแล้วนะครับผมไปดูดีกว่า นี่ครับผมนี่ไซส์ใหญ่ ซื้อมาจากตัวเล็กๆครับตัวเท่านิ้วก้อยครับผม ก็มีความสุขครับผมสำหรับ เลิกจากงานมาเป็นงานอดิเรกนะครับผมส่วนตรงนู้นนะครับก็คือไก่ชนไก่บ้านนะครับผมก็เขาไข่ไว้ก็คือไม่ได้ดูหลายวัน ที่ไหนได้มีลูกเจี๊ยบฟักออกมาอีก2ตัวแล้วนะครับผมตอนนี้เพิ่งฟักเมื่อเช้านะครับเพิ่งเห็นก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงก็เลยยังไม่ได้จับแยก